หิวข้าว
ไปไปเตียวเซียนไหมครับแนวเจ็ด
มาเร็ว
ต้นพี่ปอขอหน่อยเดี๋ยวรอตีมาแป๊บไม่มีคนยิง
ได้ได้
โอเคครับ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อวันนี้มันไม่หลุดว่ะ ขึ้นมาจากอาบน้ำแล้วไอดีมันไม่หลุดว่ะ
คาบูมันอยากขึ้นบ้านมากเลยอะ
อืม
โหดเกินนะครับพี่น้อง กูซื้อไอดีขุนพลมาเพื่อเล่นคุมจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ย มันไปแล้วมันต้องไปให้สุด ไม่งั้นก็เล่นแบบอาจารย์เลนก็ได้ถือ
ฮะจุกคุยเลยนะ
เออถือธนูคุมลูกไปไม่สุดสักทาง
จุกกุยอะไรเขาบวกสามเดี๋ยวก็หน้าหงายหรอก
เฮ้ยวันนี้เขายิงผมสองทีไม่ตายด้วยนะสามทีด้วยมั้ง
ฮะไม่ตายได้ไง
ไม่ตายเขาไม่มีเขาไม่มีร่างกันไฟเยอะ
อ๋อ
จริงไม่อยู่ที่
ใช้ธนูไฟเหรอ
ที่กันไฟกันล่างเลยกันไฟเยอะไปก็โดนธนูไฟยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็โดนธนูไฟเบาแล้ว
คิวไม่เต็มใช่ไหมเนี่ยไม่ได้รับคนมาจนคิวเต็มใช่ไหมเนี่ย ผมเตะสินเนอร์บ่อยไปก่อน ลืมไปเลยว่าต้องชวนแจ๊บเข้ากิว
แล้วไปชวนใครมาแล้วนะ
อืม
ไปเชิญไปชวนใครชวนกูไปเอาใครมาวะอ๋อไปเอานี่ไง พี สี่ อะไรน่ะคนชื่อบออะไรนั่นน่ะ
มีคนใหม่เข้าด้วยเหรอ
ใช่มาอีกหนึ่ง
ต้นเวลาต้นต้น stream ความชัดอยู่ที่อะไร
เขาบอกเขาดูคลิปต้นแล้วเขาชอบเขาอยากเล่นกับเรา
อ๋อ
เขามาจาก
นึกว่าชอบ นึกว่าชอบต้น
ไอ้ตั้งแผงลอยนี่มันตั้งราคา
โอ้ยเหี้ย
เรียบร้อย
ไม่เลย
ไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้ขุนพล ห้าเค อ่ะไอ้ขุนพล สี่เค แม่ง ขายไปแล้ว ห้าเค ให้เพื่อน กูว่าเผลอๆเล่นเองมั้ง
ปล่อยมันเถอะ
อ้าวต้นจะเอาขุนพลเหรอ
ตอนนั้นไงทักไปแล้วมันไม่มันไม่ตอบสักทีผมเลยเอาไอดีบุ้งก่อน ไม่เป็นไรได้เหมือนกันแหละขุนพลหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ผมก็เล่นได้สายคุณซื้อมาเอ้ยจอมยุทธไปได้มั่วด้วย
ปัญหาคือมันไม่มีทองลีล่ะ มันไม่มีชิ้นเงินเหลือเลย อืม
อ๋อจริงๆอ่ะเราต้องเตะตัวนี้ออกแทนตัวชื่อกลวยเนี่ย เพราะว่าแจ๊บอ่ะเขาเอาตัวนี้เข้ามาแทน ชอบกิวมันว่างมันต้องว่างหนึ่งที่เว้ยเพราะว่าผมเตะซินเนอร์บอยออก
ไอ้แล้วสรุปคนชื่อกวยจะอยู่กิวเราต่อไหมหรือไม่อยู่
เขาเหมือนจะคุยกับผมแต่เขาก็ไม่คุยกับผมเข้าใจไหมผมเจอเขาที่บอสผมชวนเขาเข้าตี้
ก็อยู่ใน
แต่เขาก็ไม่คุยด้วยไม่เข้าใจ
I'm back bro I'm back
ผมก็เลยงงไงว่าต้องเก็บเขาไว้หรือว่าต้องเตะเขา
นี่ไงเนี่ยอยู่นะพิมพ์อยู่นะ
ไม่ไม่อันนั้นอ่ะคือแจ๊บแจ๊บอ่ะซื้อไอดีใหม่มาชื่อกกนแต่ไอดีเก่าเขาอ่ะมันยังอยู่ในในกิวเราไง
อ๋อ
อยู่ไหนอะตอนนี้อยู่ไหนกัน
จี ซี แปดแต่จะตายแล้วนะครึ่งหลอดแล้วนะผมมาไม่ทันเลยต้อง
เฮ้ยสเปรย์ไม่โดนคืออะไรวะ
ฮ่องเต้นี่มันหล่อเท่สุดๆเลยว่ะ
ตาต้าอีสปอร์ตเหรอ
ดูนี่ครับดูแข่งเหรอครับ
ไปไหนมาเนี่ยเขารอมึงอ่ะ
แดกข้าว กินอยู่อาบน้ำกินข้าว รอทำอะไร
ก็รออีสปอร์ต
เออ วันนี้อีสปอร์ตปะเนี่ย
ผมพร้อมแล้วเนี่ย ผม
พี่ไม่พร้อม
กดคูณไว้ผมกดคูณไว้สี่ชั่วโมงเนี่ยผมจะเก็บเวลอย่างเดียวละ
มึงไม่บอสเลยเหรอหรือว่ามึงเต็มแล้ว
ห้าร้อยกว่าแล้ว
เหี้ยไปไวชิบ
อ๋อ
หน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยกูมาครึ่งหลอดแล้วชุบก่อนอย่าปล่อยกูตายนะ
แกะเขากินอยู่ดิตอนนี้
ชุบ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 
กดอยู่นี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 ่
เข้ารอแล้วอ่ะ
โหรีบเข้าจังอ่ะ
กูยังลงดันกลางไม่เสร็จเลย
ยังไม่ได้ลง
เกมท้ายแล้วเนี่ย
มาเฮ้ยผมจะบอกว่าทองผมแม่งไม่พอขายลูกด้วย
โอ้ต้นอ่าพี่ป๊อปรออยู่
ต้นมายังพี่ป๊อปถามต้นมายัง
มาแล้วมาแล้วใจเย็นกำลังพิมพ์ไปปึ๊บ
ผมว่าพี่ป๊อปจะมีลูกสี่ขาแล้วว่ะไหน
แกแอบล่าสั่งโต๊ะคนเดียวกูเห็นชื่อแกขึ้นแบบ
ใช่วันแต่นี่แกซื้อลูกต้นนี่ไง ซื้อลูกจากตัว
อ๋อซื้อสี่ขาเลยเหรอช้างเหรอ
อ่าพยัคฆ์สองหมาป่าสองแกเป็นกุนซือไง
อืม
ลูกแต่จะบอกว่าลูก
ขอโทษ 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 <laughs> เย้ยเกือบตาย
ลูกของบุ้งอ่ะ
มันคัดป่ะคัดแล้วนี่
ซื้อนี่
เจ็ด
ซื้อตัวคัด
อ๋อซื้อตัวคัดมา
ระดับบุ้งเนี่ยจะคัดเอง ขี้เกียจตัวเป็นขน
แนวเจ็ดแนวเจ็ดมีเซียผีอ่ะแนวเจ็ดมีอะไรนะชื่ออะไรวะเดลเซียนอะ
มามาโอ้โหไอ้
คุยกับตีแม่งเอ้ยทำมีมไม่ทัน วันที่ตีทักอ่ะ วันนี้วันของบุ้งอีกวันเลิก พี่อาจจะทำมีมแล้วพี่หามีมไม่เจอ กูหาแล้วมีมอ่ะ กูจะโยนแม่งเข้าไปไอ้เหี้ยแม่งเลิกจริงเว้ย
เดี๋ยวทำไมมัน
พูดแล้วก็เหนื่อย
ทำไมมัน
ไม่อยู่วันเดียวของบุ้งหายเฉย
ที่วะเนี่ยไอ้ที่กูหายไปไหนเนี่ย
เสียใจต้นไม่ตอบคำถามพี่เลย
เอาละพอเราขายลูกได้แล้วก็ตัดสินใจได้แล้ว เดี๋ยวเราจะรีสายเติมสองร้อยทองแม่งเลย
ต้นไม่ตอบคำถามพี่เลย เสียใจ
ตอบว่า
แข่งไหนเหรอ
พี่ถามว่า stream อ่ะใช้ความชัดที่เท่าไหร่
อ๋อ stream เหรอ
แข่งในยูเอยูทูบก็มี
โอเคเท่ากัน
ไอที่ พับจี Thailand Official เนี่ยเหรอ
ใช่ครับกำลังไลฟ์อยู่
ไม่เหรอครับเกิดอะไรขึ้น
ต้อง ที่ไหนกันเนี่ย
เปล่าพี่กำลังมองว่ามันควร stream ไว้ที่เท่าไหร่
ถ้าเกมยิงปืนแนะนำว่ายังไงก็ต้องพันแปดสิบ
อืม
มันอยู่ที่ bitrate อะไหวเปล่า
เฮ้ยใช้การ์ดจออะไรก่อน
ทำแปดสิบใช้ประมาณหกพัน bitrate
ใช้การ์ดจออะไรก่อน
รอรอรอเดี๋ยวลากเองรอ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 
ตอนนี้เอาหนึ่งหกห้าศูนย์มาใช้
เหรอ ก็ใช้การ์ดจอ
ใช่
render เอาครับ
มันต้องสองเครื่อง
เพราะสองศูนย์หกศูนย์ไม่อยู่แล้ว
ถ้าสองความจริงมันก็ควรสองเลยอะไม่งั้น
ไม่ลากเข้ากำแพงเหรอ ไม่ไหวหรอกนะ
ไม่แต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยลอง stream อยู่ก็ไม่มีปัญหาเลยนะ ลื่น
มันจะสักพักหนึ่งมันจะความชัดมันจะตกไปเองครับ
มันจะหน่วงพี่ มันจะแบบ
ตายก่อนอีก
เล่นหน่วงๆอ่ะ
ต้องไม่ใช่คนลากเพราะถ้าผมลากแล้วลูกมันตีผมก่อน
แล้วทำไมไม่ลากเข้ากำแพง
ไม่เอาไม่เท่
ไปชุบกันมา
ชวนที่ชวนตัวเจนนิดดิ โอ้โห อยากรู้ว่า
ไม่เท่ด้วย
เท่าไหร่วะไอ้เหี้ย
ชุบกันมาชุบกันมาลากอยู่ ไปเจอที่กำแพง โดด โดดตามมานะ
ผมโดดไปที่กำแพงก็ได้เอา
ชวนเจนนิดมา เดี๋ยวไป
ยังไม่ว่างแป๊บนึง
โชว์ซะหน่อย
แป๊บนึง
ตีมันลากบอสอยู่
อ๋อ
เล่นเล่นถึงกี่โมง
โดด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 
ประมาณเที่ยงใช่ไหม
หึ
เล่นถึงประมาณเที่ยงคืนใช่ไหม
ใช่ครับ
จะได้กดคูณเอทีไว้
เอ้า ไอ้เฮียบอสหลุด
เติมคูณ
เฮ้ยเวยบาเซอร์ว่ะ
อะไรวะ
คืออะไร
บอกเจเลี้ยว
อ้วน
ใครได้
บันเดโค
ๆ โอ้โห
บัตเด็ตโอ
หัวกิว
บอกรถทุบอ่ะของขุนพลอ่ะ
ต้นชวนละ
ผมผมทำยังไง
คงไม่พ้นบังตาดูแล้ว
โอนผมโอนยังไงวะไอเนี่ยไอเงินมันทองโอนได้ไหมเนี่ย
โอ้ยเฮียเอ้ยกด skill เอง
ไม่ไหวแล้ว
อะไร ไม่ได้ ทองก็ไปตั้งร้านดิแล้วดึงเอาดิ
แม่งเลยคือไม่ใช่อะ
เอกที่ไหนเนี่ยเขาลงกลุ่มเหรอ
อยู่ในช่องพักเนี่ยสี
บัง
เขียว
บัง
ไปต้นขายไม่ได้อะ
เอาแล้วทำไมตายหมดเลยน่ะ
ต้นก็กดแพ็คสามสิบบาทเลย
หรอกคือมันไม่มีอะไรเลย
มันกด skill เอง ก็ผมนะผมไปไล่
ไปรอที่กำแพงนะ ไปรอกำแพง
เนี่ยไอ้เหี้ยมันหมุนมันหมุนเองไอ้สัตว์มันหมุนเองอีกแล้วไอ้กูไอ้ อันนี้หมุนกูนี่หว่าหมุน skill โอ้โหไอ้เหี้ยยืนฮิวไม่หยุดเลยว่ะ แตก เดี๋ยวนะ
ไปช่วยไป กูลากก็ได้
มันบอสสองตัว มันบอสสองตัวลูกน้องมันสองตัว เปล่ามันยืนฮิวอยู่ลูกน้องมันตีอะดิ
อยู่ไหนว่าบอสใหญ่
ซ้ายบน
เฮ้ยเกือบกดผิด
กูว่าไม่รอดกูว่าไม่รอด เออไม่รอดแหละ ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบลากไปเลยลากไปเลยเดี๋ยวไปว่าเอาลากไปเลย
ชุบชุบแล้วเอา
กดเกิดไปแล้วอะ
ไม่เป็นไร
ไปรอตีก็ได้
มันยืนฮิวอีกแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ
แตกเหรอ
อืม
รอเลยเดี๋ยวว่าไปชุบ
ไปเดี๋ยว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 ว่าไปรวมเพื่อนก่อน
เดี๋ยวบัฟให้ที่ไปชุบ
ลูกน้องมันเยอะลูกน้องมันเยอะเกินขอบัฟให้ครบก่อนดีกว่า
อืมบัฟมา
มาบัฟมาบาเรียอะไรเอามาให้หมดเลย
มีแค่นี้กูมีแต่บาเลียอย่างอื่นกูมีที่ไหน
เปล่ามันไม่ไม่ใช่หรอกมันไม่มีอะไรเลยมันไอ้นี่ไง ไม่มีวิ่งเร็วไง
ไม่มีอ๋อกูมีนี่หว่าวิ่งเร็ว
มันเลยตายอะไรอย่างเงี้ย
เจนอยากโชว์ลากบอสว่ะ
อาจจะนี้ลากลากลากเตลเลียเตลเซียนก็ได้แต่ตีลากบอลเล็กไป
โอ้โหซัฟเฟอร์
มันสองชุดเนี่ย
มันตามตีหมดเลย
เรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วงเมจิกด้วยนะเนี่ยสุดท้าย
ออกลูกมึงตีกูทีละพันไอ้สัส
วงเมจิกเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าไอ้ฟูเรียนี่มันแบบมัน
รู้เลย
ฟิลลี่
อ่านเกม
ว่า
ฟิลลี่ฟิลลี่
ขาดตลอด เออ
โอ้โห
ถ้าฟิลเลีย
อะไรนะ
มัน
อีกในทีม
มันโดนลูกตีตันนะดิ
ฟูเรีย
ฟิลลี่แม่งโหด
ฟู
ลูกมันแรง
มันอ่านมันอ่านเกมขาดตลอดนะอยู่ในวงตลอดเลย
ใช่ใช่ ใช่แม่งโคตรเก่ง
ว่า
แมตช์สองอะที่แม่งเคาะสองเม็ดล่วงรถอะโอ้โห
เล่นเหมือนแฮก
ระดับพรีเมียมจริง
เล่นเหมือนแฮกอะ
ควยแต่ลูกคุณบอลเนี่ย
เล่นเหมือนแฮกอะ
เฮียลูกกันนะ
แม่นเกิน
กูไปช่วยก็ได้เดี๋ยวกูไปเคลียร์ลูกให้
ยิงบนรถผมไม่เคยจะยิงโดนนะ
อ๋อ
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ได้ละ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 
ดีนะมันมันปรับ patch ไปแล้วไอ้ patch ก่อนหน้าที่มันสลับ
เอผมเคลียร์ลูกให้แล้ว
สลับ สลับที่นั่งยิงอะ
อืม อ๋อเคมายเหรอ
เคลียร์ลูกแม่ง
เกมมาอะพี่โอ้โห
ต้องปฐพีเต็มชุด
ทำไม่ได้แล้วเหรอ
เกม
ไม่งั้นไม่ตาย
มัน
ไม่
ออกแล้ว
เหมือนมัน nerf นะพี่
เตียวเซียนมันมีนี่ด้วยว่าแล้วไอ
มัน nerf นะ
nerf เวลาเคมายิงใช่ไหม
มันมีนี่ว่า ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
เหมือนจะยิงยากกว่าเดิมอะพี่
มี
อืมเพราะว่า
เนี่ย
เพราะไม่งั้นมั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 นโกงเกินอ่ะ
แพทแพทแพทที่ผ่านมาคือเคมายแล้วเป้านิ่งเลยอะคุมง่ายมาก
ก็ตอนที่มันไปแข่งเกาหลีอ่ะมันเคมายกันกระจุยเลย
อืม
ที่มาคืออะไรวะ
สลับที่นั่งขี่รถแล้วก็สลับที่นั่งยิง แบบให้รถไหลแล้วเราก็ยิงอะไม่มีคนขับอ่ะ
เออ ผมก็โดนตอนไปโซโล่อะแม่งสลับที่นั่งขับรถสลับที่นั่งยิงมาเข้ากูทุกดอกเลย
ซื้อยางหูฟังอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวนี้ลูก
ไม่ต้องซื้อหรอก
ลูกมันตีแรงกว่าเวทยิง
ต้องอินเดียเหรอ เอาอินเดียเหรอ
แล้วแต่เราชอบ
ตอนนี้เวทน่าจะตก
ผมไม่แนะนำ in-ear นะ in-ear จะใส่เล่นได้ไม่เกินสามชั่วโมงหรอก
หูฟังผมก็ได้ยินนะซ้ายขวา มันแยกออกว่าซ้ายขวา แต่ผมไม่เห็นว่ามันใกล้หรือไกล
จอไม่ดีต้องเปลี่ยนจอ
ต้องเปลี่ยน
ไม่ใช่ไม่ใช่ปั๊มไม่ใช่ละ
จอจอ gaming มันมันเห็นในบ้านนะพี่หมายถึงว่ามันมืดๆอ่ะมันปรับให้เห็นได้นะ
อืม
จอไม่ดีต้องเปลี่ยนจอ จอเนี้ยเล่นๆอยู่ก็หมัดตรงเข้าจอเดี๋ยวได้เปลี่ยนเลย
เอา
ไหนต้อง อาร์ โอ จี Swift แล้ววะ
สองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์ไป
ก็เนี่ยที่เขาฮิตๆกันผมไม่รู้นะว่ามันดีเปล่าไอ้พวก HyperCloud ที่เป็น earbud อะเห็นเขาฮิตๆกันเนี่ย
ผมใช้ earbud อยู่ใส่ได้ตลอดนะทั้งวัน
แต่ผมอะ
ไม่ปวดหู
ผมใช้หูฟัง audiophile ไง เอ เอช จี คิว เจ็ดศูนย์หนึ่ง มันเป็นหูฟัง
ผม
audiophile เลยคือแบบ คือเขาเรียกอะไรอะ
หูฟัง
แต่ก่อนเล่น
สตูดิโอ
ไม่ไม่เป็น audiophile คือเป็นหูฟังที่เขาใช้ในห้องอัด
อืมนั่นแหละหูฟังสตูดิโอ
เจ็ดจุดหนึ่งป่ะ
ไม่ไม่ไม่เจ็ดจุดหนึ่งคือ
คนละ
ขายผมไม่ได้เว้ยเจ็ดจุดหนึ่งคือมันเป็นสิ่งที่ขายผมคนที่เล่นเครื่องเครื่องเสียงไม่ได้เว้ย
ปลอมมาดิเจ็ดหนึ่งปลอม
ไม่จะปลอมจะปลอมจะจริงอ่ะคือถ้าเจ็ดจุดหนึ่งที่เป็นหูฟังอ่ะคือไม่มีอะไรที่แม่งดีจริงๆเลยเว้ย
ไม่
คือแค่เป็นสองสองสองแค่เป็นหูฟังสเตอริโอสองจุดศูนย์เนี่ย พอแล้วสำหรับการใช้งาน คือแยกออกแบบหมดเลย
แล้วทำไม
เออเพราะผมก็ใช้แค่สองแค่นี้แหละ เพราะมันเอ๋ออะผมลองใช้เจ็ดจุดหนึ่งแล้วมันแบบเพี้ยนเพี้ยนๆไง
มั่วคือ เจ็ดจุดหนึ่ง เอาไปดูหนังอะไรเงี้ยได้นะ ถ้าเป็นลำโพงเขาเรียกว่าอะไรอะไอพวกลำโพงบ้านอะเจ็ดจุดหนึ่ง
มันอย่าไปยากเลยวะ อยากฟังดังก็มอนิเตอร์แบบคอนเสิร์ตอ่ะ
เกิน
มีนะ ผมก็มีไอเนี่ยหูฟังมอนิเตอร์ไอ
สี่มุมห้องอะ
ไม่ดิ ผมมีไอหูฟังเนี่ย custom อะ
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมแก๊ปมันไม่ออกจากร้านไงไอ้สัตว์ไอติม
ต้องมานั่ง on ในมือถือมัน
ไอ้แปะ ห้า เอ็ม นี่เจ็ดสิบทองแพงก็วะ
ไม่แพง
แต่ผมชอบใส่
จะขายอะดิ
ไม่ใช่
เนี่ยถามขายในกิวเนี่ยหมดเพียบเลย
ชอบใส่แต่หูฟัง in-ear กับ earbud แต่ใช้ earbud มันไม่เจ็บหูไง
มี ใช่ไอ้บัตรเล่นเกมผมว่าดีนะ หูฟัง iPhone ก็ดีนะ
อืม
เบาดี
มีใครเอาอีแปะไหม
แต่ผมมาเล่น
แต่หูฟัง iPhone แยกทิศได้นะบอกก่อน
ผมเล่นในเนี่ย ถ้าเกิดผมเล่นเกมโทรศัพท์ใช่ป่ะ ผมจะใช้ตัว custom ขายไม่ได้ด้วยเฮียซื้อมาแพงลองหู
อุ้ย solo queue อ่ะ
สั่งไปแล้วกันข้าวคุยอะไรวะ ตามสั่งแปดสิบห้าบาท
เรียบร้อยอูเลีย
อ๋อ มันแพงเพราะกู add นั่น add นี่นี่หว่า
มันผิดที่เราแล้วล่ะ เป็นชิปนี่คือกิวจ้าใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
ทำไมมันมาอยู่สีแดงอะมันไม่ได้อยู่ W แล้วเหรอ
มันเป็นพันธมิตรวูมันเปลี่ยนพันธมิตรวูมันย้ายมาทางพันธมิตรอ่ะ
เอาเหรอ
อืมเดี๋ยวมันก็ย้ายกลับมั้ง
เอ็มเคทีมรู้จักไหม
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับ
เอ็ม เค ทีม อ๋อหมายถึงขายพวกเป็ดอร่อยอะไรงี้
ยก
โวกนี่แหละพี่
ทีมทีมงานขายเป็ดส่งออก
มวยโคกนี่แหละพี่
ไนท์มึงลงประจำวันหมดแล้วเหรอ
กวาดล้างอยู่วะ
กวาดล้างมีใบเป็นร้อย
อืม
ตั้งแต่ตู้นั้นมา
พวก
ต้นต้นลอง
คุณมีแค่ร้อยเดียวเหรอ
บุ้งมันมีสามร้อยอ่ะไอ้ผมแค่ตัวบุ้ง
ต้นลองหย่อนลิงก์เข้ากลุ่มดีไหม
แสดงว่าคุณเกลือสินะ
หย่อนลิงก์เข้ากลุ่มคือ
ลิงก์ stream อ่ะ
ถ้าได้ฟังแล้วตาจะตกใจ ผมมีเก้าร้อยใบ
เออก็เคยหย่อนนะทำไมเหรอ
อืม
กวาดได้ทั้งเดือนเลย
หมายถึงพี่จะหย่อน
กดไม่พักเลยอ่ะ
ไม่ถามแหละ
ดูในช่อง ที่
อ๋อถ้าจะหย่อนเองให้กดที่แชร์ด้านขวาบนครับ
ปล่อยมันเถอะไอ้เหี้ยปล่อยมันอยากทำอะไรทำเถอะ ผมพุ่มไม่อยู่แล้ว
เอ้าปล่อยพี่ปูเหรอเฮ้ยมึงพูดอย่างเงี้ยพี่ปูได้ไง
เด็กพี่ปูเขา
อ่าขวาบนครับขวาบนจะมีตัวปุ่มแชร์ของ YouTube ไลฟ์ใน YouTube หรือเปล่าก่อน
แต่เห็นตาแทมอยากนะอยาก
ใช่
เอ็ม เค อยู่
เอ่อมันจะมีตอนตอนเราไลฟ์หน้าจอไลฟ์ของเฟซไอ YouTube แบบขวาบนมันจะมีปุ่มแชร์ครับกดตรงนั้นแล้ว copy link ไป
เราเอาลิงก์ไปลงกลุ่มเลยไม่ได้เหรอ
เอ่อ
ได้
ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเห็นไหมอะ
ได้เหมือนกัน
ก๊อปได้เหมือนกันก๊อปได้เหมือนกัน
ใช้วิธีการก๊อปไอ้ตรงแชร์มากกว่า
แชร์ง่ายกว่าพี่มันจะก๊อปไปไม่เยอะ
ลองดูลองดูผมไม่แน่ใจ
แม่งเอ้ย จะทำของตัวนี้กูก็
ผมกลัวมันไปเป็นลิงก์คนอื่นนะดิ
กูก็
ก็เลย
ไม่ถ้าเกิดเราเราลิงก์ก๊อปไปอะพี่
ก็หวั่น
นี่นายมันมา
ใช่
มันมันจะไม่ย่อมันจะไม่ย่อลิงก์ให้เรา
ทางจอมยุทธแล้ว
ส่วนใหญ่ถ้ากดแชร์ไปมันจะย่อลิงก์ให้เลยไง
บีลำโถมแล้วว่ะพี่
ผ่านขั้นตอนย่อลิงก์เนี่ย
ซีรีส์จะโดน เน็ตเต็มบ้าน
เราจิมหมอกตาย
เรียบร้อยบุรีรัมย์ของจริงจัด
ของจริงที่ชนะใช่ไหม
ใช่เหรอ หมดตีไม่ใช่เหรอบุรีรัมย์ก็ยังนี่หว่า
ไม่หมดไม่หมด
อ้าวมันตีมันตีเมจิกได้เหรอ
ตี ฟิลลี่ไปแล้วพี่
บ้า บุรีรัมย์นี่ตั้งแต่ไปแข่งระดับโลกกลับมานี่แบ่งแผ่วๆใช่ไหม
เพราะผมมาระดับโลก
next level อ่ะ
ไปสองไก่ไปลูกไป
โอ้โอ้มัน skill รัวจังวะ
เอาชิงแล้วเนี่ยชิงที่หนึ่งแล้วเนี่ยเหลือสองทีม
ผมได้อะไรบ้าง
ไม่ตาย
โอ้โหเตลเซียนแสดงว่ามันอ่อนกว่าไอ้กุยแกใช่ไหมเนี่ย
ไม่กุญแจมันมีใบ
แกมัน
มีใบ
อันนี้
มันมีใบไอ้นี่มันแรงดูดิฟาดดอกเดียว
เออแต่ฟาดทีหนึ่งก็แดงอยู่นะนี่ขนาดเลือดเก้าพันแปดแล้วเนี่ย
ไม่โมตัวคือตายอ่ะบอกเลยมันแรงมาก
มันสเปรย์คูณสามนิ่งจัดจัด
เฮ้ยแพนด้า
มันลากเมาส์มาขาเปล่า
เดี๋ยวมานะไปเอาแพนด้าก่อนนะตั้งเกิด auto ไว้ละชุบด้วยแล้วกัน
แพทก่อนพี่เคยทำได้นะ พี่เล่นคูณสามสเปรย์อยู่หลังๆพอกลับไปเล่นอีกทีทำไม่ได้แล้ว
คุณผม
เฮ้ยไก่ว่ะสองไก่ว่ะ
ว่ามีสองไก่วะ
สองไก่ว่ะบุรีรัมย์ว่ะ
เอาไปเรื่อง
มันนะ เอ่อ
ลองหย่อนลงกลุ่มแล้วก็พิมพ์ว่าไม่ต้องถามนะครับผมเล่นโง่
ในกลุ่มขอให้แชร์เปล่า
ๆเห็นต้นแชร์บ่อยจะได้
แต่ผมแชร์ลิงก์สามก๊กนะ
ก็เหรอ
ใช่
พี่พี่จะไปแชร์พับจีก็โดนเนี่ย
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยได้ของแล้วปะเนี่ยรีบไปเลยเฮ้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 ย
ไม่มี
รีบรีบ
ได้มา
โอ้โหถ้าเป็นผมนี่ทรงนี้เลยนะ ผมบอกเลยถ้าเกิดไอเนี่ย
ไอ damage
skill เจ็ดสิบเข้าตัวผมนะผมบอกเลยแล้วผมขอตัวก่อนนะครับผมผมเจอกันครับวันนี้ครับ ร้อยมึงห้ามกูไม่ทันไป
ใครมันได้ดีกว่าผมใครได้อันดับดีกว่าผมวะเนี่ย
โอ้
เอายังอ่ะ
อันดับสามครับ
จบแล้วอ่ะเอายังอ่ะ
ไปต่อดี
ครับ เดี๋ยวมาล่าด้วยใหม่ครับ
เดี๋ยวไปตั้งร้านให้ก่อนไปละตั้งร้านให้พี่ป๊อปก่อน เดี๋ยวนะ ถอดลูกไงวะเนี่ยเชี่ยไม่เคยเล่นลูกมาก่อน
โนด้า
ไอ้เชี่ย โอ้โหตัวบุ้งแม่งไม่มีแปะซื้อของ พี่กองอยู่วันนี้
มามาไขแปะมาไขแปะมามีเยอะ
พี่ก้องก็ไม่มี
โอ้
มีเกือบร้อยเอ็มอ่ะ
ขอหน่อย ไม่ได้แล้ว
ล้อเล่น
ขอหน่อยไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ต้องไหน
อยู่ที่เป่ยไห่ครับตอนนี้ โอ้มันมีอะไรบ้างเนี่ย
เผยไห่เผยไห่
สายเนี้ย
กัน
มีตัวไหนให้ไปตีอีก
ทำไมตองเคหน้ามันเหมือนสวิตจังวะ
เราไปตีตัวอะไรต่อไหม
นั่นเลย
ตีไปเรื่อย
แล้วตัวบุ้งมีทองบึงเหรอ
มีมีผมเติมเข้าไปแล้ว
ๆไม่มีก็แก้ปัญหาให้มันมี
มันไม่มีคำว่าหมดหรอกทองอ่ะจริงๆอ่ะ
หมดเลย
ใช้เงินแก้เหรอ
เฮ้ยมีคุณโด่งปักอันนี้ใช่ไหมไถซูจู้ใช่ไหม ว่าไปไถซูจู้เจ็ดที
ต้นเอากี่เอ็ม
ผมวาร์ปมาสามก็มีเนี่ย
เลยก็ดีครับไม่ไหวแล้ว
เลือดเต็มเต็มเลย
ไปนะ
น่าจะหาเงินเองไม่ได้อ่ะตัวเนี้ย
เอาแนวก็ได้ เอาแนวสามก็ได้
เอ็มเหรอ
โอ้
ใช่
ย โอ้ย แป๊บนึง
ชนดิไปยืนรอหลังกำแพงเลย
ลูกน้อง ลูกน้องไอ้เหี้ยโอ้ย
อืมพริกหมาล่า
เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันชแนลสามนี่นะ
ลิโป้ดันลิโป้กลางมัน drop อะไรบ้างนะ skill อะ drop ทุกอย่างใช่ไหม
ทุกอย่างครับพี่ทุกอย่าง
ดอกทุกอย่าง
อยู่คุกรวก
คือถ้าลิโป้ drop อะพี่
ยินยาง ยินหยางมาทีอะ
บอกเลยว่า กรี๊ดเลย
ยิ้มอ่ะ
skill อะไรก็ได้ของแค่ดอก
คือ skill skill อะไรก็ได้ของลิโป้อะ
ใครก็ได้ลากหน่อย ขี้เกียจเดิน
เดี๋ยวรอ
ท่านลิโป้
รอรอทำแคท
ได้โปรด drop skill ให้ข้าพเจ้าด้วย
ไปดอกเข้าคนอื่น
เผยไห่
คือมึงกลวกแล้วเหรอทำไมมึงไม่ตามกูไทยสูจู้
ไม่ดูเดี๋ยวมันตี <laughs> ตีบอกจะไม่ดู ดูซะหน่อย
เดี๋ยวทำใจไม่ได้นะพี่เกิดแบบ ตัดจิตตกเข้าตัวคนอื่นเงี้ย power จิตตกเงี้ยทำใจไม่ได้นะ
อืมทำใจไม่ได้
มาละ
ผมไม่ดูจริงๆนะคือไม่ดูแบบเพราะว่า คือวันนั้นอะ คือแบบเรารู้สึกว่าแบบแม่งมาแน่ๆลงสามรอบดูว่าสุดท้ายรอบเดียวอะคือแบบแม่งมาแน่ๆเลยว่ะเรียบร้อยไอ้ที่แตกแตกแตก
เอาให้แล้วบอกหน่อยนะ ย้ายสายแล้วว่ะ ย้ายสายแล้วว่ะ
ถ่าย ไปถ่ายอะไรอ่ะ
ไปลงกับที่เลยไอ้เหี้ยมีคนตกกระบี่วายุ
เอาเล่นสายอะไรอ่ะ
เออฮะเล่นไปย้ายสายไปตีโต้แท้ไง
อุ้ย บอสไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณก็รีกลับได้
โอ้โหไอ้สันไม่มีตังค์ย้ายไม่มีตังค์เปลี่ยนยศโอ้ ท้อท้อแท้ ลืมเดี๋ยวรอรับนี่เดี๋ยวรับตังค์ก่อน
เอาด้วยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยไส้กรอกกระเด็น
วิไส้กรอกกระเด็นเลยเหรอ
ทีมงานอิสบอร์ด
เอาเถอะ
มาแล้วเนี่ย
ไม่เห็นเชิญดิครับ
เอ้าไอ้เหี้ยเรื่องนี้ตั้งตั้ง
ไม่เห็นออนไลน์เลย
ไม่ได้กูก็หลอนเลยสัตว์
สามมันแข่งจบแล้วใช่ปะหมดแล้วใช่ปะ
จบแล้วพี่ กี่เกมแล้วเนี่ย
มันจบไปจังวะ
รับทองหนึ่งจุดเจ็ดห้าเซิร์ฟหนึ่งมึงเติมเองเถอะไอ้สัตว์หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด
เติมเองเลยเติมเองหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดไอ้ห่า
พัน
ซื้อมาขายดิ
เซิร์ฟหนึ่งรับปลอกแขนอ้วนเสี้ยวว่าราคามาครับ เอาของผมไหมล่ะครับสี่พันห้า
เฮ้ย ผมหลุดอ่ะ ผมหลุดอ่ะ บอสตายแล้วเนี่ยเลย
โอ้โห
ต้องยิงกี่ล้านวะ
อีได้แป๊บ
ต้นหน้าโรงอาหารนะพาสเวิร์ดสิบเอ็ดศูนย์ห้า
ยิง
ศูนย์ห้าครับผม
ยิงดอกละล้านยังไม่ตายเลย
หรือจะ Overcooked อ่ะปั๊มเล่นเปล่า
โอ้
หมื่นสี่เหรียญ
เฮียเกมเกมทำลายมิตรภาพเป็นสัตว์เลย
มันไม่เล่นฟรีนี่ใช่ไหม
มันฟรีในนี้
ทำไม มัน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 ตีกันเหรอโอ้คุกเนี่ย
มันฟรีใน
มันไม่ตีกันหรอกแต่แม่ งอาศัยความสามัคคีไง
Epic Game
หนึ่งศูนย์อะไรวะเนี่ยหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า
Epic Game คือ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
Epic Game แจกเกมฟรีบ่อย
เอายัง
ครับ
เอาแล้วใจเย็นโอ้โห
ไอ้สัตว์ทองแม่งหมดจริงๆว่ะหมดแบบจริงๆจังๆเลยนะ
มันไม่
ก็คุณก็กดเข้าไปตรงที่
เออโดนไปร้อยยี่สิบทอง
ร้านค้า
ไปแล้วครับสองพันเจ็ดร้อยบาทกู
เลย
ไหนบอกดิวกับอะไรอันนี้ไว้ไม่เหรอแม่ค้าไม่เหรอ
ดิวอะไรล่ะ
แคตตี้ของหมดอะดิ
บัตรหาได้ บัตรมันหาไม่ได้ไงเพราะว่าช่วงนี้ พวกเกมเซิร์ฟเอเชียมันเปิดเยอะแหละแล้วเขาออเดอร์เยอะ
ลองเอ็ดร้อยสามสี่สามทับสาม
แต่ซื้อผมลองคำนวณแล้วซื้อ